นี่นะคะทุกคนเราก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเร็วก็เช็คอินเร็วค่ะ เดี๋ยวเอากระเป๋าไปโหลดนะคะ
หลังจากโหลดกระเป๋าเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปด้านในค่ะ เข้ามานะคะ ก็มาแอบดูดิวตี้ฟรีเล็กน้อยค่ะ และนี่มีปังชาตั้งแต่เมื่อไหร่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆเลยมารอที่ gate นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ วันนี้เราบินเดี่ยวเลยนะคะ ไปที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็เราจะไปลงที่กัวลาลัมเปอร์ก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบสี่โมงแล้ว flight เราประมาณหกโมงเย็นนะคะแล้วก็จะถึงที่นั่นประมาณสามทุ่มกว่าเนาะโอเคแล้วก็สำหรับทริปนี้นะคะ เราไปคนเดียวค่ะ คืนแรกนะคะนอนที่กัวลานะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับสนามบิน แล้วก็วันรุ่งขึ้นนะ เราจะนั่งบัสค่ะไปที่มาลากาค่ะ ก็จองบัสไว้แล้ว ก็จองที่พักไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ พักผ่อนหย่อนใจที่สนามบินไปก่อน นะคะ คนเยอะมาก คือวันนี้เป็นวันหยุดยาวของไทย ตอนแรกที่เราจองตั๋วคือเราไม่รู้เว้ยว่ามันเป็นหยุดยาวแล้วมันจะยาวขนาดนี้ แต่ว่ารอบนี้เราไปทั้งหมดเกือบสิบวัน เออรอบนี้เราไปทั้งหมดกี่วัน หกวัน แปดวัน นี่ก็เป็นเกตของเรานะคะ เรามานั่งรอก่อน สำหรับทริปนี้นะคะ เราจะไปด้วยกันทั้งหมดสามเมืองค่ะ เมืองแรกเลยก็จะเป็นกัวลานะคะ มาลากาค่ะ แล้วก็ปีนังค่ะ ก็จะใช้รถโดยสารตั้งแต่บัสนะคะ นั่งเครื่องไป วันแรกกับวันสุดท้ายนะคะ ไฟเราไฟเรานะคะ ถึงดึก ส่วนวันสุดท้ายก็คือกลับเช้า อันนี้ก็อิงตามไฟของเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ที่กำลังจะตามมาด้วย แต่ว่า เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาก็คือสนามบินค่ะ ของเขาฝั่งจีนนะคะ ปิดทำให้เขาเดินทางไปกัวลาไม่ได้นะคะ ก็อาจจะมา delay จากของกุ๊กก่อน ก็เท่ากับว่า วันที่กุ๊กไปมาลากาเราก็จะโซโล่เดี่ยวเลยไปเที่ยวคนเดียวนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าปกติเราก็เดินทางไปไหนคนเดียวอยู่แล้วเนาะเออแล้วทุกอย่างก็จองไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เครื่องบินเราก็มาแล้วค่ะ วันนี้เราไปกับบาติกนะคะ ซึ่งเราเพิ่งรู้ว่าสามารถโหลดกระเป๋ามาได้ด้วยไออันที่เราซื้อมาก็เลยโหลดไปเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมง ห้าโมงนิดๆแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงนิดๆแล้วค่ะ เครื่องเราออกตอนประมาณหกโมงสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปรอที่เกตอีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ก็ไปเดินเล่นนะ แบบนั่งจนเบื่อเพราะว่ารีบมานะคะ เป็นครั้งแรกที่ทำอะไรเสร็จเร็วมากนะคะ เดินเข้าเครื่องบินเป็นคนที่สองไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบห้านะคะเพิ่งลงเครื่องเลย ดีเลย์เล็กน้อยเพราะว่ามาจากต้นทางตอนอยู่ไทย ถึงห้องแล้วนะคะ ดีนะค่อนข้างสะอาดมากเลย แล้วก็เรามาถึงตอนเที่ยงคืนแล้ว แล้วเขาบอกอะไรสักอย่างว่าเขาจะไม่เก็บค่าแท็กแต่คือเราจ่ายมาหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าเรามาถึงเที่ยงคืนเสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงเราก็ออกแล้ว แต่คือทุกคนเรางงมากเว้ยคือมาจาก airport ใช่ปะคือมันไม่ไกลแล้วไม่รู้ว่าเราเรียก Grab ถูกเรียก Grab ผิดอ่ะ ก็คือค่า Grab สามร้อย คือไปกลับหกร้อย เท่าตั๋วไปปีนังอ่ะ
ห้องน้ำของเขาก็สะอาดดีนะคะ โดยรวมห้องก็คือดีมากๆสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นในสนามบินอันนี้อร่อยมากเลย
และนี่ก็เป็นโรงแรมที่เราพักนะคะ ลองดูกันค่ะ
นี่นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่สนามบินอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปบัสต่อไปมาลากานะคะ รอบรถของเรา เก้าโมงสี่สิบห้า แต่ว่าเออยังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นก็เลยรีบออกไปก่อนนะคะเราก็กลัวเรียกแก๊ปไม่ได้ด้วยกลัวทุกสิ่งอย่างตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะคะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆกับ โรงแรมนะคะเพราะว่าเมื่อคืนมาดึกมากเกือบเที่ยงคืนแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะคืนในส่วนของ เราไม่แน่ใจเพราะว่าฟังไม่ออกอะไรสักอย่างอะว่าจะคืนให้ห้าสิบบาทแบบไม่ต้องเก็บห้าสิบริงกิตแต่คือเราก็งงเพราะว่าเราจ่ายทุกอย่างมาหมดแล้วในแอปก็เลยแบบเออเอองั้นไม่เป็นไรหรอกเขาก็คงแบบนึกว่าเรายังไม่จ่ายอะไรอย่างงี้มั้งสรุปตอนเช้ามาเขาเอาเงินมาคืนแกเขาจ่ายเงินสดคืนห้าสิบริงกิตคือตอนแรกกลัวมากว่าโรงแรมจะน่ากลัวไหมเพราะยังไม่ค่อยมีรีวิวแต่คือโรงแรมดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมามากเพราะว่าเมื่อคืนถึงดึกมากแล้วตอนเช้าก็ออกมาเลยเออเดี๋ยวไปดูกันต่อที่สนามบินค่ะ ก็เป็นท่าขึ้นรถ ไปมาลากานะคะ อย่างที่บอกว่าอันนี้นั่งแก๊ปมาแล้วก็ มาเร็วมากก็ ต้องไป หาที่เช็คอินก่อน แต่ก็คืออุ้ยมันมีแคปซูลด้วยจริงๆเมื่อคืนนอนแคปซูลน่าจะง่ายกว่านะ คือไปกลับอะค่าแท็กซี่อะประมาณสามสามร้อยไม่ใช่ไปกลับสามร้อยนะไปสามร้อยกลับสามร้อยทุกคน พระเจ้า ทุกคนตอนนี้มีความงงประมาณ แปดสิบ ล้านตัว คือไปที่เคาน์เตอร์ใช่ไหม คือเราจองออนไลน์มาปุ๊บ คือรู้อยู่แล้วว่าราคามันก็น่าจะแพงกว่าแหละ แล้วมันมีค่าธรรมเนียมนู่นนั่นนี่ แต่คือหน้าเคาน์เตอร์อ่ะ เขียนว่า สิบห้า ริงกิต นี่ก็พยายามคิดว่า สิบห้า ริงกิตมันกี่บาท พยายามคิดแล้วคิดอีกมันไม่ถึงร้อยอ่ะ และนี่ซื้อมาเกือบเกือบสองร้อย ก็เลยงงๆว่าเอ๊ะ มันยังไงวะ แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็เขาก็จะออกตั๋วแบบนี้ปริ้นมาให้ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่านี้ใช้ได้ไหม เพราะอ่านมาจากในเน็ตก็คือถ้าปริ้นมาแล้วก็ไม่ต้องปริ้นเพิ่ม แต่ว่าปริ้นที่นี่ก็คือยังไม่ได้เสียเงินอะไร แต่ว่าไม่รู้ว่าที่มาลากายังไง เออ เหมือนจะต้องเสียเงินนะที่มาลากา แต่ว่าก็เดี๋ยวไปลองดูค่ะกลับอีกทีนึง แล้วก็เราบุ๊กมาทั้งหมดสองใบ แต่ว่าเพื่อนอะเครื่องดีเลย์ มาไม่ทัน ทริปนี้ก็คืออีหยังวะอยู่นะ เหมือนไม่ได้เตรียม อุ้ยขอโทษข้างหลัง <laughs> เหมือนไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้น และยิ่งกว่านั้นก็คือ โรงแรมที่บอกว่าเขาคืนตังค์ให้ ห้าสิบ ริงกิต ก็ยังงงอยู่ตอนนี้ว่ามันคืออะไร
ตอนเช้าเราก็ยังไม่ทานอะไรเลยนะคะ ก็มาเติมเสบียงค่ะ เอาขนมปังกับน้ำผลไม้ลูกอมต่างๆนะคะ ไปด้วย อันนี้ก็เป็นท่ารถที่เราขึ้นค่ะ ตามเสาเขาก็จะมีป้ายปิดอยู่นะคะ ว่าไปที่ไหน พอใกล้เวลาเราก็มายืนรอตามเสานะคะ ที่เขาแจ้งไว้เนาะก่อนหน้านี้ สำหรับคันนี้ค่ะ ก็ยังไม่ใช่รถของเรา ตอนแรกก็นึกว่าเป็นรถของเราค่ะ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่รถเรียบร้อยแล้วนะคะ จองไว้ข้างหน้าค่ะ นั่งสบายๆ และระหว่างทางนะคะ ฝนตกค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ความพังพินาศของกุ๊กก็เริ่มต้นค่ะ